ใช่แล้วค่ะ
ระบบเครื่องยนต์และภายในห้องโดยสาร ห้า ดาวเลย ลูกค้ามาจะรับไป สองแสนสองหมื่น บาท
รับราคาเปิดไปเลยค่ะ
รับได้เปิดราคาได้
เปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ
มาจากราคารับไปภายในสวยนะ ลูกค้า ห้า ดาวเลยนะ ลูกค้ามาจากเปิดราคาได้
ชมรถก่อนไหมคะลูกค้า
ยืนยันราคาได้ค่ะ
มีไหมคะ
เกรดของโครงสร้างหลักก็สี่ดาวนะ ลูกค้ามาจากราคาเปิดราคาเลยไหม
รับไหมคะ
ยืนยันรับราคาไปได้ค่ะ
สองแสนสองหมื่น
ผ่านไปแล้วเรียกเข้ามาราคาจะปรับขึ้นนะตามกฎกติกาค่ะ มั่นใจตอนนี้รับราคานี้ดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ลองเปิดใจไว้ใช้งานดูค่ะกับ neta neta มีตัว ev ค่ะ
เปลี่ยนใจไหมลูกค้า
ใช่แล้วลูกค้าเปลี่ยนใจไหมรับได้เปิดราคาได้ สามศูนย์ศูนย์สามเก้า สามศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า สามศูนย์สามสี่หก รับไปไหมคะ
เข้ามาแล้วกดเลยค่ะลูกค้า
มาจะเปิดราคาได้เลยก่อนจะรับผ่านไปค่ะเสียดายค่ะ
เข้ามาแล้วอย่าเสียสิทธิ์ค่ะ
มาจะราคาเปิดราคาได้ที่ราคา สองแสนสองหมื่น บาท
ท่านใดก่อนดีคะ
ชมพิจารณาสภาพกันแล้วมาจะราคารับไปเลยไหมคะ
เปลี่ยนใจไหมลูกค้า
ถ้ารับเปิดราคาได้นะ สองแสนสองหมื่น ราคานี้
เปลี่ยนใจรีบกดรีบแจ้งเลยค่ะ
ลูกค้าโครงสร้างหลักสี่ดาวเลยนะโครงสร้างหลักสี่ดาวเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
มาจะรับไป สองแสนสองหมื่น บาท
ลูกค้ารับไหมคะ
ตรวจสภาพแล้วมาจะราคายืนยันราคาได้อย่าปล่อยผ่านค่ะจังหวะดีๆค่ะมาใจกดรับราคามาได้ไม่อยากปล่อยผ่านเลย
อย่าปล่อยให้ราคาดีๆผ่านไปค่ะ
อยากให้ลูกค้าเป็นเจ้าของไปค่ะ รับเปิดราคาได้ ตรวจสอบแล้วว่ายังไงคะ สองแสนสอง ไม่ได้ปรับราคาเลยค่ะค่ะราคาเปิดทุกคันค่ะกฎของเราผ่านไปแล้วปรับขึ้นค่ะ
ขออีกสองหมื่นค่ะลูกค้า
ถ้ารับยืนยันราคาได
อีกส้ องหมื่นลูกค้าได้เป็นเจ้าของไปเลยค่ะ
มาเลยค่ะลูกค้าราคานี้เลย
ไหวไหมคะลูกค้า
รอบหน้าอาจมีคู่แข่งเพิ่มนะรอบนี้รับราคานี้ไปดีกว่าค่ะ
รอบหน้าคู่แข่งตามมาไม่จบราคานี้แน่นอนค่ะ
ออนไลน์ก็รออยู่หลายท่านเลยรับไหมคะสองแสนสอง
ท่านใดก่อนดีคะ
ใช้งานมา สามหมื่นสามพัน กว่ากิโลค่ะรับได้เปิดราคาได้
ใช่แล้วค่ะ
มาจะรับไหม
ว่าไงคะลูกค้า
สองแสนสองหมื่น บาทนับผ่านครั้งที่หนึ่งค่ะ
ผ่านหนึ่ง
สองแสนสองหมื่น บาทนับผ่านครั้งที่สอง
ผ่านสอง
ผ่านแล้วเสียโอกาสหนึ่งท่านถ้าราคามาแล้วมากกว่าเชิญค่ะสู้ต่อตามราคาได้
ออนไลน์
สองแสนสองหมื่น บาทราคาออนไลน์สู้ได้มากกว่าเชิญค่ะ สองแสนสองหมื่น บาท สองแสนสองหมื่น บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนสองหมื่น บาทนับสอง
นับสอง
สองแสนสองหมื่น บาทออนไลน์ สองพัน มีคู่แข่งค่ะสู้ต่อตามราคามาได้ สี่พัน ราคาเป็นค่ะ สองแสนสองหมื่นสี่พัน บาท สองแสนสองหมื่นสี่พัน นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนสองหมื่นสี่พัน นับสองสองแสนสองหมื่นสี่พัน
นับสอง
บาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าสู้ต่อไหมคะสู้ต่อตามราคาได้ สองแสนสองหมื่นสี่พัน บาทราคาที่ลูกค้าทางออนไลน์ในราคา สองแสนสองหมื่นสี่พัน
ออนไลน์
ค่ะ สองสองหกขยับราคา สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทนับสอง
นับสอง
สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หนึ่งเก้าสามสู้ต่อตามราคาได้เลยค่ะ สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทราคาที่ลูกค้าทางออนไลน์ในราคา สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทค่ะนับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทที่ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์หนึ่งเก้าสาม สามศูนย์หนึ่งเก้าสาม ประมูลได้ไป สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ